ไม่ยินแม้เสียงมือ แต่มีความฝัน ที่จะก้าวไปพร้อมกัน เต้นไปในจังหวะเดียวกัน บางที ความฝันก็ไม่มีเสียง แต่ถ้าเราตั้งใจฟัง เรา จะได้ยิน อัสดายุทธคุณเศรษฐพงศ์นักศึกษาทุนกีฬาเชียร์ลีดดิ้งผู้ริเริ่มโครงการสอนเชียร์ลีดดิ้งให้แก่ผู้พิการทางการได้ยิน
RSU WisdomTV
ทีวีแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
เปิดคลังความคิดจากขุมพลังแห่งปัญญา
หลังจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลขอนแก่นจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนนี้นะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูก่อนนะครับว่าการก่อสร้างแบบแปลนต่างๆนั้นถูกต้องตามที่อนุญาตหรือไม่นะครับขณะเดียวกันก็มีแถลงการจากทางห้างระบุว่าเป็นเพราะว่าลมแรงจนทำให้แผ่นวัสดุบุผนังนั้นตกใส่ผู้ที่มาใช้บริการในห้างเสียชีวิตแต่ว่าก็พร้อมที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ นายยุติธรรมน้อยสุวรรณหัวหน้ากองช่างเทศบาลนครขอนแก่นระบุว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งพร้อมประสานผู้จัดการฝ่ายอาคารของห้างขอดูแบบแปลนการก่อสร้างทั้งหมดว่าก่อสร้างตามมาตรฐานที่ขออนุญาตไว้หรือไม่รวมถึงดูความมั่นคงปลอดภัยในจุดอื่นๆเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก ส่วนผู้เสียชีวิตตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นได้ส่งร่างไปตรวจชันสูตร ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ส่วนลูกชายวัย9 ขวบที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นราม ภายหลังเกิดเหตุบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาได้ออกแถลงการอ้างว่าสาเหตุเกิดจากลมกระโชกแรงผิดปกติทำให้แผ่นวัสดุบุผนังอาคารตกใส่ผู้ใช้บริการจนเสียชีวิตโดยบริษัทยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ส่วนทารกน้อยวัย 5 เดือนนะคะที่อำเภอเกาะสมุยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะหลังจากมีอาการบาดเจ็บคล้ายๆกับว่าถูกทำร้ายจากเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งที่อำเภอเกาะสมุยเนี่ยนะคะล่าสุดน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องทารกวัย 5 เดือนนะคะได้มีการนำศพออกจากโรงพยาบาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังเสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในปอดอย่างรุนแรงเมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ โดยน้องคนนี้ถูกนำมารักษาอาการบาดเจ็บลักษณะคล้ายๆจะถูกทำร้ายแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนหลังจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนำไปฝากเลี้ยงไว้ที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งในอำเภอเกาะสมุยแต่ว่าระหว่างไปรับกลับบ้านนะคะน้องมีอาการตัวเกร็งแล้วก็ตาค้างก่อนจะมาเสียชีวิตนะคะแพทย์วินิจฉัยว่าถูกทำร้ายเนื่องจากศีรษะบวมแล้วก็มีเลือดคั่งในสมองค่ะ
ใช้เส้นทางสายเหนือช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของบางพื้นที่หมอกลงหนาจัดนะครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถตู้คณะถ่ายละครหุ่นเสมาที่จะไปร่วมงานจังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่าไปถึงลำปางนี่นะครับไปเจอหมอกลงจัดไปชนท้ายรถบรรทุกทำให้มีผู้บาดเจ็บ5คนครับ เกิดอุบัติเหตุบนถนนพหลโยธินตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางในที่เกิดเหตุก็พบรถตู้โตโยต้าคันนี้ครับเป็นรถที่ของกองถ่ายละครหุ่นเสมาเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วง ทำให้มีผู้บาดเจ็บ5คนคนขับรถตู้คือนายณฤทธิ์ศิวกูลอาการสาหัสติดอยู่ที่บริเวณเบาะที่นั่งคนขับผู้โดยสารอีก4คนก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลเกาะคา จากการสอบสวนทราบว่าคณะกองถ่ายกำลังเดินทางไปร่วมงานอาเซียนที่จังหวัดเชียงใหม่มาถึงจุดเกิดเหตุหมอกลงหนาจัดมีรถพ่วงข้ามเลนเข้ามาระยะกระชั้นชิดทำให้รถตู้หักหลบ พุ่งชนท้ายรถพ่วง เบื้องต้นตำรวจทางหลวงลำปางควบคุมคู่กรณีให้พนักงานสอบสวนสภ.เกาะคาสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะคะเจ้าหน้าที่เขามีการไปตรวจสอบเรือหางยาวที่มีการดัดแปลงเป็นเรือขายสินค้านะคะว่ามีคนไปร้องเรียนว่าจำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้นักท่องเที่ยวในราคาที่สูงเกินจริงนะคะที่บริเวณอ่าวไล่เลที่จังหวัดกระบี่ส่วนที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารานะคะก็เลยมีการเตรียมประกาศห้ามเรือขนสินค้าดังกล่าว
ครับ
เรือขายสินค้าดังกล่าวเนี่ยนะคะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ค่ะ หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะได้เข้าไปตรวจสอบราคาอาหารแล้วก็เครื่องดื่มบนเรือหางยาวจำนวน 5 ลำที่มีการดัดแปลงเป็นเรือจำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวบริเวณอ่าวไร่เลตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เนื่องจากมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยไปร้องเรียนว่าเรือลำนี้เนี่ยนะคะขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในราคาสูงเกินจริงโดยเฉพาะข้าวไข่เจียวนะคะที่มีราคาถึงกล่องละ100 บาท จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเรือทุกลำมีการติดป้ายราคาอาหารแล้วก็เครื่องดื่มชัดเจนแต่ว่ามีราคาสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยประมาณ 20-30 บาท ส่วนทางพาณิชย์จังหวัดกระบี่นะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่ผู้ประกอบการเรือหางยาวจำหน่ายสินค้าในราคาแพงก็เพราะถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจับกุมโดยเปรียบเทียบปรับวันละ500 บาทจึงเตรียมรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขต่อไป ล่าสุดทางอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราก็เตรียมห้ามเรือดังกล่าวลอยลำขายสินค้าบริเวณดังกล่าวค่ะ
ยังคงมีระเบิดเกิดขึ้นที่อัฟกันนะครับ ส่วนที่ฮ่องกงก็เริ่มมีการเคลียร์พื้นที่หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมยึดพื้นที่ประท้วง
ค่ะ
กันมานานหลายสิบวันนะประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
2 เดือนค่ะ